มาเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง มามาพี่น้องนี่นะคะ เมนูอาหารจานด่วนอาหารจานเด็ดนะคะ เมนูสิ้นคิดนะคะ ผัดกระเพราไก่สิคะท่านนะ พี่น้องผัดกระเพราไก่ เมนูสิ้นคิดเพิ่นว่านี่ โอ้ยจักสิ้นคิดบ่สิ้นคิดบ่ฮู้แล้ว Bai Buriram ใช้ไปเอ่อไข่สองดาวนะคะ พี่น้อง ไข่สองหน่วยเพิ่นเด้อคนสิ้นคิดกินผัดกะเพราไข่ดาวสองใบนะคะ อืม พี่น้อง มันแซ่บ เมนูทำเอง อาหารจานเดียว อาหารจานด่วนพี่น้อง รสแซ่บ แซ่บเวอร์นะคะทำเองฉุนเองนะคะ ฉุนมาลึกกึกกึยยังว่าพี่น้องเอ้ยคอยก็เกรงใจข้างบ้านเพิ่นคือกันเด้พี่น้องข้างบ้านมีแต่ฝรั่งพี่น้องมีแต่คนเฒ่าอยู่พี่น้อง ก็รู้โตนเพิ่นคือกันนะ อืม มันเฮ็ดในบ้านบ่ได้พี่น้อง กะเพราเนี่ยทำในบ้านไม่ได้เลยฉุนมาก พี่น้องผัวข่อยจ่ม ทำข้างนอกกินข้างนอกทำเสร็จกินอยู่นี่โต๊ะเนี่ย พี่น้องข่อยบ่เคยได้กินข้าวกับผัวเลยเด้ เดี๋ยวนี้พี่น้อง กินไผกินมันพี่น้องแต่ข่อยเป็นคนเฮ็ดกับข้าวให้เขากินนั่นแหละ ทำกับข้าวให้แกกินอะเมื่อกี้ก็เห็น สเต็กแซลมอน ทำสเต็กแซลมอนให้สามีกินแล้วเราก็กิน มาทำผัดกะเพราไก่พี่น้องอืม กินคนละอย่าง อืม กินคนละอย่างกินคนละหม้องอืม เฮากินข้างนอกสำบายใจพี่น้อง ทำตรงนี้กินตรงนี้ กลิ่นมันแรงพี่น้อง อาหารไทยต้องเข้าใจ ว่าทำในบ้านน่ะ มันมันกลิ่นแรงอีหลีเด้อผัดกะเพราเนี่ยพี่น้องอืม ถ้าทำแบบขนมจีน ผักต้มหนึ่งปลาอย่างยังพอเฮ็ดได้ได้ในบ้านพี่น้องแต่ว่ากะเพรานี่ไม่ได้นะ แรงมาก ฝรั่งบอกรับบ่ได้ บ่แม่นรับบ่ได้ดอกพี่น้องมันฉุนแฮะมันจาม อืม อืม แซ่บตามภาษาเฮานี่ละพี่น้อง เฮ็ดข้างนอกก็สร้างมันพี่น้องกินผู้เดียวก็สร้างมันพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวอิ่มคนเดียวนะคะอืมอันบ่ เป็นภูมิแพ้ก็เป็นเด้พี่น้อง คัน เป็นภูมิแพ้คัน ร้อย